ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ข้อมูลของผู้รับการประเมิน คุณวุฒิทางการศึกษา คณะครุศาสตร์ สาขาศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติส่วนตัว ชื่อ นางนริศรา บุตรราช ตำแหน่งครู คศ1 เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนกันยายน พ.ศ. 2535 ปัจจุบันอายุ 31 ปี อยู่บ้านเลขที่ 73 หมู่ 6 ตำบลชำนิ อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ ข้อมูลการจัดการเรียนการสอน ชั่วโมงสอนตามตารางสอน จำนวน 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้อมูลวันลาตามปีงบประมาณ จำนวนวันลาในรอบการประเมิน 5 ครั้ง ลากิจ 3 วัน ลาป่วย 2 วัน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 1.4 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ 1.5 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ 1.6 การศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ 1.7 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ 1.8 การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา 2.4 ประสบความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ด้านการพัฒนาตนเอง 3.1 พัฒนาตนเองเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 1. ภาระงานเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด ภาระงานการสอนปีการศึกษา 2566 ชั่วโมงการสอนตามตารางสอนจำนวน 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.2 การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การมีส่วนร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การวัดและประเมินผลการเรียนรายวิชาศิลปะจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 7 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่บัญชีโรงเรียนจำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่งานระบบช่วยเหลือนักเรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.4 งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีโรงเรียน ได้รับแต่งตั้งเป็นครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับแต่งตั้งเป็นครูเวรประจำวันพฤหัสบดี องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจแสดงออกและการกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย
ข้าพเจ้า นางนริศรา บุตรราช ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ